สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คู่แรกลาซิโอชนะเซลติก สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สอง ชัคตาโดเนตชนะรอยัลอันเวิร์ป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สาม แมนซิตี้ชนะอาร์บีไลซิก สาม ประตูต่อ สอง คู่ที่ สี่ ปารีสเสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ ห้า เอซีมิลานแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม คู่ที่ หก บาร์เซโลนาชนะโต้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ เจ็ด เฟเยนูแพ้ให้กับแอตมาดริด หนึ่ง ประตูต่อ สาม คู่สุดท้ายยังบอยชนะเซเวนาสเวดา สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกของวันนี้ครับลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คู่แรกครับกาลาตาซารายพบกับแมนยูไนเต็ด คู่ที่สองครับเซบียาพบกับ พี เอส วี ไอโฮเฟน คู่ที่สามอาร์เซนอลพบกับลอง คู่ที่สี่เรอัลมาดริดพบกับนาโปลี คู่ที่ห้าเบนฟิก้าพบกับอินเตอร์มิลาน คู่ที่หกบาเยิร์นมิวนิกพบกับโคเปนเฮเกน คู่ที่เจ็ดเรอัลโซเซียดาดพบกับเรดบูลซันบวก และคู่สุดท้ายบราก้าพบกับยูเนียนเบอร์ลิน ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิ้งค์ดูบอล ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ